สวัสดีครับ ผมมดนะครับจาก Channel หิวเสียง แล้วบังเอิญเจอคุณดอนจากช่องติดฟังผมก็เลยอ่ะไหนๆก็เจอกันแล้วชวนมาทำคอนเทนต์ด้วยกันซะเลย
ครับ โอ้ ยินดีเลยครับผม
ครับอันดับแรกเลย ผมอยากจะรู้ว่าเทคโนโลยีการฟังเพลงอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
อา
ชุด high-end สิบสิบล้านนะเสียงมันเป็นยังไงความจริงแล้ววันนี้เป็นเป็นวันที่เขา
อืม
set up แต่ว่างานงานจริงจะมีเริ่มพรุ่งนี้
ผมว่างานเครื่องเสียงอย่างเงี้ย ยังมีอีกหลายคนนะที่ไม่รู้เลยว่า
อืม
บ้านเราเนี่ยมีการจัดงานเครื่องเสียงด้วยนะครับอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเครื่องเสียงรถยนต์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
แต่อันนี้มันคืองานเกี่ยวกับเครื่องเสียงบ้าน
อ๋อ เสียงโดยเฉพาะ
แล้วก็ home theater โดยเฉพาะใครที่มาเนี่ยก็จะได้อัปเดตเลยว่าเดี๋ยวนี้การเล่นเครื่องเสียงบ้านหรือ home theater เนี่ยไปได้ถึงระดับไหนกันแล้ว
สมัยก่อนนะครับผมอ่านหนังสืออย่างเงี้ยผมเห็นเครื่องเสียงสวยๆผมอะอยากฟังมากเลย
อืมครับ
ว่าเสียงมันเป็นยังไงแต่ก็ไม่รู้จะได้ฟังที่ไหน
ใช่ ใช่
สมัยก่อนไม่มีไม่มีงานอย่างนี้นะ
ครับ
ผมเพิ่งแบบเออโอเคมาได้งานนี้ก็เหมือนกับทำให้ความฝันเป็นจริงได้ฟังเครื่องเสียงในที่เห็นหนังสือสวยๆแพงๆซึ่งเราไม่มีโอกาสไปในชีวิตจริง
ครับ ครับ มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะสำหรับคนที่เล่นบางทีอาจจะมองว่า
ใช่
เอ๊ะ มันไกลตัวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้มานะ อยากให้มาลอง ลองเราสัมผัสกันดู
ถึงเราไม่ได้ซื้อแต่ว่าเรามาฟังเป็นประสบการณ์อยากรู้ว่าเครื่องเสียงที่เขา
นะฮะเออ ครับ ใช่ใช่
set up ดีๆเครื่องเสียงดีๆให้คุณภาพเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
อ่า อ่า เดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่าว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้เรามาอยู่ในห้องของ เพชรไฮไฟใช่ไหมคุณดอน
อ่า ใช่ครับ
คุณดอนรู้ไหมทำไมผมถึงเลือกมาห้องนี้
อ่า เพราะว่าน่าจะเรื่องเกี่ยวกับสตรีมมิ่งแน่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่มันแล้วผมอะติดห้องนี้มาสามปีแล้วผมมานั่งฟังมาสามปีผมชอบทุกปีเลย
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยอ่ะปีนี้ผมเจาะมาที่นี่ก่อนเลยผมชอบมาก
อ๋อ อ่า
เอ๊ะการฟังเพลงสตรีมมิ่งต้องใช้เครื่องอะไรบ้างคุณดอน
โอ้ ก็เท่าที่เห็นตอนนี้อันดับแรกเลยมันก็ต้องมี อ่า ตัวสตรีมเมอร์ก่อนนะครับ
อันอันอันนี้คือตัวไหนตัวนี้เหรอครับ
ตัวตัวนี้เลยครับ เอ่อ
อ่ะแล้วตัวนี้คือ
อันนี้เป็นตัว Network Switch ก็คือ
ที่เหมือนกับเป็นเราเตอร์ที่เขาเป็นเสียบช่องสายแลนข้างหลังก็เหรอ
ใช่ครับ ก็คือถ้าจะเล่นแบบมีคุณภาพเนี่ย เราก็ต้องเน้น Network Switch ที่เป็น Audio Gate ด้วย อะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม อันนี้ก็เป็น แดก ที่แบบ Vibe ของ
เอาแล้ว
อ่า High End เป็นแบรนด์ High End
โอเคครับใช่แล้วแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ผมรู้นี่คือ
ของ Switch นะครับ
integrated amp แล้วทำไมต้องใช้สองตัว
ครับ อ๋อ อันนี้อาจจะต้องถามทางพี่พี่ทอมมี่
อ่าเดี๋ยวเราเก็บความสงสัยไปถามเจ้าของห้องกันโอเค
นะฮะ ครับผม
แล้วตัวนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ่า ตัวนี้เป็น อ่า เครื่องกรองไฟ อ่ารุ่นใหม่นะครับ
อ่า มี capacitor ข้างในสีสวยมากเลย
ใช่
เดี๋ยวเราลองถามเจ้าของห้องดีกว่าว่ามันพิเศษยังไงมันน่าสนใจยังไงทำไมถึงใช้รุ่นนี้
อ่า ครับ ครับ
โอเคครับพี่ทอมมี่ครับผมขอถามอะไรนิดนึงหน่อยพี่ทำไมพี่ต้องพี่ต้องใช้แอม integrated amp สองตัวครับพี่มันมีข้อดียังไง
อ๋อ ที่จริงนะฮะ ข้อดีจริงๆเลยตัวล่างสุดเนี่ยคือ Hegel เอช หกร้อย เป็นตัว flagship Integrated Amp รุ่นใหม่ล่าสุด
อืม อืมครับ
เอามาโชว์ครั้งแรกในงานเลยนะฮะ
อ๋อ
ส่วนตัวข้างบนเนี่ยเป็นรุ่น เอช สามเก้าศูนย์ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับก็ราคาย่อมเยาลงมาแบบเกือบครึ่งอ่ะ
อืม
คือครึ่งครึ่งกับครึ่งอ่ะ
อืม ครับ
ผมเอามาสองตัวเพราะว่า อยากโชว์สองตัว
อ๋อ
คือของเยอะ
สลับกัน
จะได้
กะจะสลับกัน
ลองเทียบกันเลยใช่ไหฮะ
ที่จริงมันมีห้าหกตัวแต่ว่าเอามาแค่นี้
อ๋อครับครับ
นะฮะ ก็สักสองตัวขับ Contour ได้ดีพอสมควร
อ๋อลืมบอกว่า
อืม
อ่า
ห้องนี้ใช้
ใช้ Dynau Dynaudio Contour สามสิบ
Dynau
ไอ นะฮะ ตัวนี้เป็น สามสิบ ไอ นะฮะก็เป็น Tweeter Esotar สองนะฮะ
แล้วไอ้ไฟฟ้านี่พี่รุ่นอะไรพี่
อ๋อไฟฟ้าไฟฟ้านั่นเป็นเครื่องกรองไฟ Synergistic Research Power Cell แปด เอส เอ็กซ์ ตัวนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมา
อืม
ที่จริงผมมาใช้เครื่องกรองอีกยี่ห้อผมลืมหยิบมา แบบอ่าลืมลืมลืมสนิทเลย แล้วก็ตัวขอพูดถึงสตรีมเมอร์หน่อยแล้วกันสตรีมเมอร์ตัวนี้คือ Zen เอ็น จี เป็น
ครับ
ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่ง launch ที่ Munich High End ตัวนี้คือเคยโชว์อยู่ที่ Munich High End
ผมไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้มาก่อนเลยพี่ยี่ห้อใหม่แล้วครับ
Innuos เป็นยี่ห้อใหม่ไหมมันก็
เพิ่ง
เพิ่งเข้าตลาด
ในประเทศไทย
ทำในประเทศไทยโดยผมกับ Deco สองพัน
อ๋อ
นะก็เอามาทำตลาดตัวนี้ Zen เอ็น จี คือตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่ง launch ที่ Munich High End
อ๋อ
ตัวนี้เป็น prototype นะครับ
โอ้ prototype
ยังยังไม่พร้อมจำหน่ายไอ้ตัวนี้คือทุกอย่างอย่างเคสอะไรก็
ใครอยากมาฟังก็เชิญห้อง
ใช่ ใช่ นี่คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว component ข้างในคือของของจริงละ เพียงแต่ว่าเคสเคิร์ส work ยังไม่ใช่
เพชรไฮไฟนี่อยู่ชั้นอะไรห้องอะไรครับพี่พี่ซัมมี่
ชั้น สิบเอ็ด ห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ครับผม
โอเคใครอยากมาฟังตัว prototype ก็เชิญเรียนเชิญที่ห้องเพชร
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ Network Switch Phoenix Net Zen ตัวเนี้ย ซี อี โอ Innuos อุ้มมา
มาเอง
มากับ
จากโปรตุเก
มือเลย
มาอุ้มมาเอง อุ้มมา สองตัวนะ Zen Zen เอ็น
โอ้โห
จี อยู่ห้องนี้
เรียกว่า
ก็มี Zenith เอ็น จี รุ่นสูงกว่านี้อยู่ห้อง Deco สองพัน
อัปเดตสุด
อัพตัวใหม่ล่าสุดละยังยังไม่พร้อมขายน่าจะขายได้ประมาณ quarter สาม quarter สี่
เอามาโชว์ที่งานนี้ก่อน
เอามาโชว์บินมาโชว์ที่งานนี้ก่อนเลยใน
ตอนนี้เรามาอยู่อีกห้องหนึ่งของ Prestige Hi-Fi ซึ่ง collab กับ Hi Audio ห้อง
ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า
ก็จะมีอะไรบ้างครับคุณดอน
ๆ ก็เป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์อ่า Accuphase นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเห็นว่ามันเป็น system แบบง่ายๆ สอง ชิ้น แต่ว่าแบบ high-end เลย ก็คือตัวนี้เป็นอ่า ซี ดี Player แล้วก็เอส
อ่า
เอ ซี ดี นะครับ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็เป็น DAC ในตัวได้ด้วย ส่วนอันนี้เป็น Integrate Amp รุ่นใหญ่ของเขานะครับ
ไอ้ตัวนั้นนี่อะไรนะคุณดอน
อันนี้เป็นตัวอ่าเครื่องกรองไฟ
อ่าเอ
นะครับ
ซี Conditioner
ใช่ครับ
โอเค
ก็คือ
โหยังกับ amp เลยอ่ะ
ใช่ครับตัวก็พอๆกับ amp เลยนะฮะ
แล้วแล้วนี่ก็คือเป็น
เป็นอ่ะตอนนี้ก็เป็นฝั่งของส่วนของสตรีมเมอร์นะครับ
Streamer
ก็มีตัว Network Switch Audio Grade อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสตรีมเมอร์อีกรุ่นหนึ่งของแบรนด์ Inu Innuos นะครับ
อันนี้รุ่นใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่นี้เหมือนจะเป็นรุ่นท็อปหรือเปล่าครับคุณดอน
อ๋อ
ใช่ไหม ถ้าใครอยากฟังรุ่นท็อปของ Innuos นะครับ ก็มาที่ห้อง
ครับ
ของ Prestige Hi-Fi collab กับ High End Audio แล้วก็
นี่เลยก็จับคู่กับลำโพง Bookshelf
Bookshelf ของ
อ่า
Dynau Audio
นะครับ
ครับ
เป็นอีก system หนึ่งที่น่าสนใจมาก
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องปิยนัทนะครับ
อ่าครับ
คุยกับเจ้าของห้องแล้วคอนเซ็ปต์เขาจะบอกว่าประมาณเสริมบนเสริมล่าง เสริมบนคือมี
อืม
super tweeter ของ e l a c แล้วก็เสริมล่างก็จะเป็น
อ่า เร็วซับวูเฟอร์ผมว่ามันเป็นเทรนด์การเล่นอีกอย่างหนึ่งของยุคนี้นะ
ใช่ ยุคใหม่ใช่
ก็คือเสริมบนก็คือ super tweeter
tweeter เสริมล่างก็มีสัก
เสริมล่างคือซับวูเฟอร์ก็คือเสริมเสริมย่านเสียงของลำโพงคู่หลักนะครับ
อันนี้อันนี้ลำโพง บี แอนด์ ดับเบิลยู รุ่นไหนนะครับคุณดอน
อ่าเป็นน่าจะเป็น แปดศูนย์หนึ่ง ซีรีส์สี่นะ
ใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับตัวใหม่ครับ
สวยมากเลย
ใช่
ถ้ามาห้องของปิยนัทนะครับ ก็เราก็จะเห็น power amp นี้จะเป็น Michi
อ่า
ซีรีส์จะเป็นรุ่นสูงของ Rotel
เป็นซีรีส์ high-end
High End ใช่เหมือนตลาด High End แล้วก็
ของ Rotel ครับ ก็อันนี้ตัวนี้น่าจะไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยนะ
อันนี้ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือเป็น
ใช่ไหมข้อ
pre phono ของ Mobile
อ่า คนคนเล่นพวกยุคนักเล่นยุคเก่าอ่ะ
Mobile High Fidelity ใช่ไหมครับคุณดอน
อ่าครับ ใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่าถ้าใครเคยซื้อแผ่นเสียงหรือว่าแผ่นซีดีอาจจะมีตราไว้เลย
แผ่นเสียง ใช่
Mobile เขาจะเรียกได้เล่นว่า
ใช่
MoFi
อ่า
อ่าโอเคครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีเครื่องกรองไฟของของ AudioQuest
อ่า On the Quest
Niagara
ครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ก็เป็นสตรีมเมอร์อีกแบรนด์หนึ่งที่ดังอยู่ตอนนี้เหมือนกันก็คือ Hi-Fi Rose
ใช่ครับแล้วก็ขับด้วย
ครับ
แดก ของเอ็ม
อ่า
เอส บีใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น super high-end อีกอีกแบรนด์หนึ่งเลยครับ
อืม ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เหมือนกัน
ใช่ครับ
หาได้จากงานนี้
ใช่เลย
โอเค เห็นทางปีนัทบอกว่าจะมี turn ของ MoFi ด้วยเหมือนกัน
อ๋ออ่า นี่ก็อีก
ใช่แต่ว่าอาจจะยังไม่มาก็อาดู
อ่าใช่ครับ
pre phono ไปก่อนแล้วกันถ้าอยากฟังก็เรียนเชิญนะครับ
ครับ ครับ
เราก็มาถึงห้องของ Live Audio นะครับ Live Audio นี่ส่วนมากจะเป็น Product ของ Live Audio หลักก็คือจะเป็นขาตั้ง
อ่า สายนะครับ
ฐานแผ่นเสียงใช่
อ่า แล้วก็ตัวตัวรอง footer นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอีกข้างหลังนี่เขามี อ่า เป็นปลั๊กจ่ายไฟต้องบอกว่าโอ้โหมัน
โอ้โห อลังมาก
อลังการมากจริงๆ
ใช่ อันนี้ชุดของ Live Audio ก็จะเป็นลำโพง เอทีซี
อ่าเอ ทีซี ของอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นสตูดิโอสตูดิโอมอนิเตอร์ระดับตำนานเลยแหละนะฮะ
ไอ้ไอ้พื้นนี่ไอ้เสานี้มันมันคืออะไร
อ่า อันนี้น่าเขาจะเป็นเอาไว้ลองอ่าลองลำโพงเกี่ยวกับเรื่องของการ
เหมือนขยับป่ะเวลา set up อ่า
แรงสั่นอ่า setup อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไอ้เสาเหมือนกับอ่าถ้ามันหนักปุ๊บอาจจะใช้เสานี้ช่วยขยับให้
ครับ
set up ง่ายๆใช่ไหม
ใช่อาจจะอ่าไว้ดึงเพราะว่ามันน้ำหนักมันเยอะครับ
น้ำหนักมันเยอะเออ
อันนี้ก็ต้องบอกเป็นเทคนิคการ setup ของ
ของไลฟ์
ของของร้านนะครับ ของทาง Live Audio เขา
โอเคครับถ้ามาถ้ามาห้องนี้ก็จะเป็น
อ่า
ชุด ซี ดีชุด
นี่ของ
สุด
Esoteric
อ่า
อันนี้ก็ High End อ่าแบรนด์
สุดขั้วเหมือนกัน
สุดขั้วแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ นี่เราต้องบอกว่ามีสองแบรนด์ด้วยกันเลย
ก็เป็น Accuphase
อ่า Accuphase นะฮะ
เป็น Pre Power นะครับ
ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าผมเห็นเห็นอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยคุ้นตา ดี เอส Audio
อ๋อ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เขาทำอ่าหัวเข็มระบบ optical
หมายถึงที่เป็นแสงนั่นเหรอครับ
ซึ่ง ใช่ครับเป็นลำแสงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตรงอ่าตัวก้านเข็มเนี่ยยังมีอยู่นะครับ แต่ว่ามีระบบลำแสงเข้ามาช่วย
เหมือนเป็นไกด์เหรอครับ
อ่าใช่ครับ
เป็นไกด์ในการนำร่องที่จะ tracking ของ
นำร่องใช่ครับ แต่ว่าใช้แสงในการแปลงสัญญาณ
อ๋อครับ
นะครับ
แล้วข้างล่างนี่คือเป็น Pre-phono หรือเปล่าครับ คุณ
ใช่ครับเป็น Pre-phono อันนี้อ่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ใหม่ของการเล่นอ่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ
คุณดอน เออ
ก็คือหัวเข็ม optical เนี่ย
ผม
เริ่มมีเริ่มมีการผลิต
ผมไม่เคยฟังเลยธรรมดาผมก็ฟังเครื่องเสียงที่ใช้เป็นหัวเข็มเป็น
อ่า ครับ
cartridge ธรรมดา
ครับ
ถ้าใครอยากฟังว่าเสียง optical เป็นไงก็อ่าเชิญเชิญที่ห้องของ
ครับ
Live Audio
ครับผม
นะครับ ก็เครื่องสายทั้งหมดก็จะเป็นของ Live Audio เองนะครับ
คือต้องบอกจริงๆว่า
แล้ว
อลังการมาก
อ่าแล้วแล้วตัวนี้ครับคุณ
อ่าอันนี้เป็น
คุณดอน
Network Switch ครับ
อ๋อสำหรับใช้ของกับชุดของ
ใช่ใช่ครับคือสตรีมมิ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมี
Esoteric
Network Switch สำหรับอ่า Audio Audio Grade อะไรอย่างนี้นะฮะ
Audio Grade อ่าครับ ชุดนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ฟังกัน
ใช่ครับ โอ้นี่
โอ้ พระเจ้า
ต้องบอกว่าสุดจริงๆนี่ผมยังตกใจเลยผมเห็นเนี่ย
คุณดอนอธิบายให้ผมฟังหน่อยมันคืออะไรบ้างเนี่ย
โอ้โห แหมอันนี้ต้องบอกว่า Live Audio นี่เขาเป็นเป็นเป็นร้านหนึ่งที่เขาจัดเต็มมากเรื่องระ
เรื่องระบบไฟ
ระบบไฟนี่คือ
เขาไม่เป็นเขาหนึ่งในตองอู
ใช่ครับ ก็ก็ดูเอาละกันนะฮะว่าแบบอลังการขนาดไหนนะครับ
คง แม้แต่อันนี้เป็นเราเตอร์ใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับ
คุณดอนก็ยังต้องมี accessory
อ่ามีการจูนเสียงมีอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ สุด
ก็ต้องบอกว่าสุดๆเลย
สุดจริงสุดจริง
นะฮะสุดจริงนะครับข้างล่างนี่ก็เป็นตัวเครื่องตัวกรองไฟของเขา
ครับ
นะครับก็ดูขนาดเอานะครับว่าอลังการขนาดไหน
มันเหมือนกับ power amp แบบใหญ่ๆเครื่องหนึ่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกว่า system เนี้ยอ่าเรียกว่าสุดซอย
สุด
นะฮะถ้าเกิดใครอยากจะลองมาฟังเสียงเนี่ย
โอ้ยแต่ผมชอบแต่ผมชอบงานของเขามากนะ
อย่าพลาด
อย่างพวกไอ้ชุด
ใช่ครับ
ชุด stand แผ่นเสียงเขาเนี่ย
ใช่ครับ
งานนี้แบบ
อืม
ระดับ world class จริงๆ
ใช่ครับ
<laughs> ขนาดนั้นนี่ก็ยังมี
โอ้ก็เรียกว่าเอาทุกจุดเลยแล้วกัน
ส่วนมากนะคนคนที่คนที่มางานเนี้ยเขาจะจะฟังกันนะจะไม่ค่อยมีใครมาดูข้างหลังเท่าไหร่
นะอ่า ใช่ คือข้างหน้าอลังการเท่าไหร่นะข้างหลังอลังการกว่านะฮะ
ข้างหลังก็ยิ่งกว่า แม้แต่ระหว่างสายมันก็ยังต้องมีอ c เซสซอรี่ขั้น
เรียกว่าไม่พลาดเลยสักจุดนะครับอืม
ไม่พลาดทุกอย่าง
นี่ นี่ก็ดูสายลำโพงก่อน สายลำโพงของเขา
นี่เหมือนก็เป็นเหมือนก็เป็น bi-amp ใช่ไหมหรือว่าเป็น bi bi bi-wire ครับการขับแบบนี้
อ่า ชุดนี้น่าจะเป็น bi-wire นะครับต่อ bi-wire แยกสายลำโพงแต่เขาแยกหมดเลย
bi-wire อ๋อไม่น่า
บวกลบก็แยกนะครับ ไม่ใช่ก็แยกแค่
แต่ก็มีแต่ก็มี jumper ด้วย
อ่า แล้วก็มี jumper ด้วยฮะ นี่นะครับ
นี่เขายัง set up car กันอยู่เนี่ย
ใช่ฮะ นี่เกือบเดินไปเตะครับอ่าที่เขา
ก็
set up ไว้นะครับ
นี่ก็คือตามสูตรเลยครับแปะแปะเทป masking ไว้แล้วก็เซตขยับทีละทีละเซนทีละเซนเพื่อให้ได้
ใช่ อ่า นะ ครับ อ่า
คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเทคนิคของการเล่นเครื่องเสียงที่แบบมืออาชีพนะ แบบ
อ๋อเวลาเขา set up ส่วนมากก็
ละเอียดอ่า
อ่าเขาก็ต้อง mark เทปแล้วเส้นระยะแล้วคือขยับเข้าออก
ที่ใช่ครับ ใช่ครับผม เพื่อให้มันได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดเราก็ต้องพิถีพิถันที่ถึงที่สุดเหมือนกันนะฮะอ่า
สุดอ๋อ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องของ Deco สองพัน นะครับ
ครับ
เออ ที่น่าสนใจเป็นพิเศษของของปีนี้คือเป็นลำโพงวิลสันใช่ไหมคุณดอน
อ่า ใช่ครับ อันนี้ Watt Puppy รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
เอ้าแล้วมันต่างจาก ผมจำได้ว่าไอ้ Watt Poppy อ่ะมันมันเป็นยี่สิบปีแล้วไม่ใช่รุ่นแรก
ใช่ ใช่ครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นรุ่นพิเศษที่เขาเอามาเหมือนกับ remaster ใหม่อ่ะ เป็นเวอร์ชั่นครบรอบ
ๆอ๋อเหรอเหมือน reproduction ใหม่
ใช่ ครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Wilson Audio เลย
มันมันมีอะไรพิเศษบ้างเนี่ย
โอ้
เราเราต้องถามผู้ผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่า
อ่า อันนี้อาจจะต้องถามทาง
อ่าคุณกิตคุณกิตผมถามหน่อยมัน
คุณกิตดู
ครับ
มันมันพิเศษยังไงมันต่างจากไอ้รุ่นก่อนยังไงบ้าง
คือรุ่นก่อนเนี่ยมันจะคอนเซ็ปต์ก็ประมาณว่าตัวประมาณเนี้ยตู้ประมาณนี้ อ่าพูดอย่างนี้จะงง เราเริ่มทำกันที่วัตต์ใหม่ก่อนวัตต์ก็คือส่วนที่เป็นส่วนหัวก็คือ
ใช่แต่ก่อนเขาขายแยกใช่ไหม
ใช่มันเป็นเหมือนเสริมกัน
อืม
แต่สุดท้ายหลังก็แพ็คเลย
ใช่
อืม
ทุกคนก็แพ็คหมด
ใช่แต่ก่อนผมเห็นเหมือนแบบขายวัดก่อนแล้วก็มีเป็น
อืม
ใช
sub-unit ขอ่ง Puppy อีกทีหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง ซึ่งมันก็ยังคงคอนเซปต์นั้น เพียงแต่ว่าพอตอนนี้มันครบรอบ ห้าสิบ ปีปุ๊บเนี่ยเขามี driver ใหม่ๆ มีดอกใหม่ มีวัสดุทำตู้ใหม่มีอะไรใหม่
อืม
อ่า
หมด เขาก็เลยเอามาทำ โดยที่สัดส่วนกับคอนเซปต์ในการทำเสียงต่างๆเนี่ยยังคงเป็นแบบวัดอยู่วัดป๊อปปี้
อ่า เหมือนเดิมอ่า
อืม
ครับผม
อืม
โอเคแล้วปีนี้ใช้ใช้ amp อะไรครับคุณ
ตัวนี้เป็นของ ซี เอส Precision นะครับ เป็นตัว เอ็ม หนึ่ง จุด หนึ่ง นะครับผมซึ่งตัวนี้จริงๆก็สามารถเป็น
อืม
monoblock เป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ท่านที่จะต้องการใช้ได้เลย
อ๋อแล้วก็พวกเป็นเอ่อเป็น
อืม
ดี ซี เอ ใช่ไหมครับเป็นชุด
ดี ซี เอสจะเป็น
ชุดสตรีมมิ่ง
DAC ครับ จะเป็น DAC แล้วก็จะเป็นตัว
อืม
clock ครับผมเป็น Rossini DAC Rossini DAC Apex แล้วก็
อืม
Vivaldi Clock
แล้ว
Preamp ตัวนี้เนี่ยจะเป็น แอล วัน
แอล วัน
จากทาง ซี เอส Precision อ่าก็จะเป็น
อืม
อ๋อ
ตระกูลซีรีส์หนึ่งเหมือนกัน
แล้ว
คุณ
นี่เห็นผมเห็นยี่ห้อแปลกๆเนี่ยอิน
Innuos
อินูออส
ครับผมเป็นตัว
อืม
Streaming ครับผม ซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีการเทียบรุ่นท็อปสุดก็คือตัว Statement
อืม
นะครับ เทียบกับตัว Zenith เอ็น จี
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งนี่เขาเป็นซาว
ให้ได้ชมกัน ใช่เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
อืม
เขามาเซตให้
มาจากใช่ใช่
โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ แล้ว ซี เอส Precision ก็ส่ง
นี่เป็นคุณเควินมาเลยครับผม
อ่า Hi Mister Kevin อ่าข้างล่างนี่ข้างล่าง ดี ซี เอส นี่คืออะไรครับเห็นไหม
อ่านั่นเป็นกล่องกาวจาก Nordost ครับผมเป็นรุ่น Q Core ครับผม จะมีสองรุ่นนี้
ก็คือหมายถึงว่าพวก interconnection พวกสายลำโพงนี้จะเป็นของ Nordost ทั้งหมด
ใช่ครับสายลำโพงสายไฟระบบไฟครับผมก็จะมี Cubase Reference ที่เป็นตัวจ่ายไฟให้กับระบบทั้งหมดเลยครับ
อ๋อครับ
อืม
แสดงว่าปีนี้จะพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ปีนี้ก็จัดเต็มทุกปีก็จัดเต็มครับ
อ
อ๋อโอเคคืรับ
ม
<laughs> แต่ปีนี้เราก็จะมี decoration บรรยากาศแบบในบ้านฟังชิลๆ relax สบายๆให้ทุกท่านนะครับ
อ๋อครับผม ก็ยังไงถ้าใครมางานนี้ก็เรียนเชิญห้องของ
อืม
Deco สองพัน นะครับ
ครับ
คุณกฤษยินดีต้อนรับ
ครับผม
อืม
ครับโอเคครับ
ต่อเสมอครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องของ Soundbox High End Audio Boutique นะครับ
ซาว อืม
ก็คอนเซปต์ของห้องนี้ก็จะเน้น Analog ก็คือจะมีเล่นด้วย Turntable อย่างเดียวเป็นซอสนะครับ
อืม
แล้วก็
แอมหลอดนะตัวนี้ผมสะดุดตามากเพราะว่าหลอดมันใหญ่มากเห็นไหม
เพราะ สองปีก่อนใหญ่กว่านี้ครับเอาไว้ได้หมึกได้เลย
หลอด นี่มัน ใช่นี่มันเหมือนหลอดไดหมึกเลยนะใหญ่มาก
<laughs> ใช่
ต้องยืนห่างๆนิดนึงเพราะว่าแบบว่ามันมีความร้อนขึ้นมานะ
แล้วก็ลำโพงเป็นของ
เออ
Fisher and Fisher ใช่ไหมครับ คุณดอน
สวยมากเลย
ลำโพงนี้เป็นลำโพงหินนะที่ได้ข่าวมา
หินหมายความว่าไงเนี่ย
เป็นหินชนวน
หินชนวนใช่ไหมอ๋อ
อ๋อเหรอ นั่นแสดงว่าที่หินชนวนที่สีฟ้านี่คือเคลือบหินชนวนเหรอครับ
ใช่ไหมเขาน่าจะทำสี
เขาทำ ทำสีมาใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วก็เสียงแหลมเป็น
อ่า อ่าเป็นริบบอนนะครับ
ริบบอน ใช่ แล้วก็ผมเห็นติ่งๆในช่องของอันเนี้ย คุณดอนอะไรพอรู้ไหม
อะไรโอ้นี่จะเป็นตัวอุปกรณ์จูนเสียงนะครับ
ใช่ไหมครับ คุณโจ้
อ่า
ใช่ครับเป็น Logic นะ
ตอนแรกผมนึกมากับยี่ห้อนี้เลย
อ่า คือต้องบอกว่าถ้าเล่นกันแบบละเอียดเนี่ยเขาก็ต้องมีอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อแล้ว
นิดนึง
ไอ้ไอ้ไอ้ห้าจุดบนบน transformer ของแอมด้วยเหมือนกันเหรอครับ
อ๋อใช่ครับเนี่ยครับพวกนี้ก็เป็นตัวตัวอุปกรณ์จูนเสียงเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
คือ
มีทุกที่เลย ห้องนี้จะเน้น
เรียกว่า
accessory เป็นพิเศษ
ใช่ครับคือถ้าอยากรู้ว่าเล่นเขาเล่นอย่างเงี้ยเขาเล่นกันยังไงก็ต้องมาดู
อ๋อนี้ อันนี้ด้วยหรือเปล่า ไว้จูนเสียง
อ๋ออันอันนี้อันนี้ไขควงก็
<laughs> เอาไว้จูนเสียง
จูนจูนเสียงได้เหมือนกันครับผม
ไขควงก็ไว้จูนเสียงไง
<laughs> โอเค แล้วก็เนี่ยที่ผมสงสัยอย่างอีกอย่างหนึงที่ผมเห็นมากเลยเนี่ย
อ๋อ
มันคือ
อันเนี้ยผมได้ยินว่ามันเป็นสายไฟนะแต่เป็นสายไฟหลอดอ่าสายไฟหลอดอ่าใช้หลอด
สายไฟหลอด
อ่ามีหลอดอยู่ในเป็นวงจรอยู่ในสายไฟด้วยนะครับ
มันเหมือนกับเป็น noise isolator ก็คือกรองกรอง noise ออกจากระบบไฟ
เหมือนกับ
โดยใช้หลอด
อ่า มันทำให้เหมือนอ่าได้เสียงของหลอดเข้าไปด้วยนะครับอ๋อ
ก็เสียงอาจจะหนาขึ้นเหมือนเวลากีตาร์ใช้แอมหลอดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าอ่า อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นมีเสียงบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย
ประมาณนั้น
tweeter ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ ribbon tweeter
เสียงแหลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสียงแหลมเนี่ย
มันเป็นอ่าจริงๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่า เอ เอ็ม ที นะฮะชื่อย่อมันคือ
อ๋อ
ชื่อเต็มๆก็คือ Air Motion Transformer
ครับ
การทำงานของมันจะแตกต่างจาก ribbon ก็ตรงที่ว่า ribbon มันจะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มใช่ไหมแล้วประกอบด้วยแม่เหล็ก
อาครับ ครับ
แต่ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับว่าหีบเพลงแล้วก็จะเป็นเป็นขดลวดนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ลักษณะมันที่เขาเรียกว่า Air Motion Transformer มันเป็นขดลวดมันก็เหมือนหม้อแปลงนะฮะ
อืม
ครับแล้วก็การทำงานของมันก็คือเป็นขดลวดประประกบกับอ่าไอ้แม่เหล็ก
ครับ
ครับแล้วก็เสียงแหลมของเขานะ
อืม
มันก็เป็นแหลมที่มีย่านความถี่ต่ำมากที่สุดมากกว่าเสียงแหลมทั่วๆไปมากกว่าพวก
อ๋อ อืม
soft dome หรือว่าเป็น
อืม
ribbon ถ้า ribbon จะตอบสนองความถี่ที่สูงมากแต่ว่าเนื้อเสียงแล้วก็
อ๋อ
ความถี่ลงมาต่ำนี่จะสู้พวก Air Motion ไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ คือเอาง่าย ๆ ถ้าสังเกตเห็น อ่า ร่องเหมือนหีบเพลง อย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือเป็น Air Motion
ครับ
ทวิต
สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเรามองเข้าไปนะครับเราจะมองเห็นมันเหมือนเส้นลวด
อาครับผม ครับ อา
ครับแต่ว่าถ้าเป็น ribbon เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์ม
เป็นแผ่นฟิล์ม โอเค
ใช่ครับการทำงานจะ
อา
ลักษณะเสียงแหลมก็แหลมเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเนื้อมันจะใหญ่กว่า
ครับอา
ครับ
ก็
พูดง่ายๆว่า ความถี่ของเสียงแหลมเนี่ยมันจะลงมาต่ำแล้วก็จะมาช่วยใน
อืม
mid-range ก็คือมาช่วยเสียงกลางการต่อในระหว่างกลางแหลมมันจะ
อ๋อ อืม
มีมีเนื้อใหญ่มากขึ้นนะครับ
อา
ถ้าใครชอบอนาล็อกจ๋าๆคนเสียงแบบ อนาล็อกก็เชิญห้องของ Soundbox เลยครับ วิวข้างๆนี่จะเหมือนกับร้านค้าปลีกอันนี้เป็นวันที่เขา
อา
set up ยังไม่มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ขายกันเต็ม steam แน่นอนนี่เหมือนกับ
อืม เขายัง อ่า เรียกว่าเตรียม เตรียมพร้อมไว้สำหรับพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ?
อันนี้เหมือนกับเป็นเขาขายแผ่นเสียงนะครับเนี่ยแสดงว่าเทรนด์ยุคใหม่นี้การเล่นแผ่นเสียงนี้กำลังมาเลย
ใช่ไหม อา ถ้าใคร เนี่ย ใครชอบแผ่นเสียงนะ ต้องมานะ
มามามานี่น่าจะฟินดู Metallica Pink Floyd
ครับ โอ้โฮ
โอเค The Beatles
แล้ว
ผมไม่รู้ว่าคนยุคใหม่นี้เขาชอบแผ่นเสียงกันใช่ไหม
อ๋อ เป็น ตอนนี้กำลังเป็น Trend เลยนะ
พอๆกับสตรีมมิ่งเลยครับ
ใช่ครับ
โอ
จริง
้
ๆ ต้องบอกว่าเล่นแผ่นเสียงอาจจะเยอะกว่าสตรีมมิงด้วยนะเดี๋ยวเนี้ยใช่ใช่ครับ
เหรอเดี๋ยวนี้ มิน่ามาเห็นเขาแบบยอดขายพวก
ใช่ ยอดขายแผ่นเสียงนี่ขึ้นตลอดเลยนะครับ
ซอฟต์แวร์ ขึ้น โอเคครับแค่แค่ดูก็เสียงดีแล้วไม่ต้องฟังนี่ก็แบบ
คือ ใช้คำว่า Super High-end อาจจะน้อยไปสำหรับห้องนี้
ความจริงมันต้อง extremely super ultra high end
ครับ ใช่ครับ เพราะต้องบอกเลยว่า System เนี่ย ต้องใช้คำว่าโคตรอลังการแล้วกัน
ผม
นะผมว่า
ห้าสิบล้านอยู่ไหมคุณดอน
โอ้โฮ ผมไม่แน่ใจนะ
เออ
ว่าดูจากเครื่องเขาทั้งหมดเนี่ย
ผมโมโหผมก็อ่ะตัดสินเอาเองแล้วกันผมไม่พูดมาก
ราคาเท่าไรนะ ใช่ๆ คือเอาง่าย ๆ นะ ห้องเนี้ยใครอยาก คือเอาลองฟังว่ามันที่สุดของที่สุด
เอออ่า
กับการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยมันประมาณไหนนะ ผมว่าห้องเนี้ยน่าสนใจเลยแหละนะ
น่าสนใจ
ต้องมาดู
แค่แค่แค่แผ่นเสียงอันนั้นรุ่นรุ่นนั้นรุ่นอะไรครับคุณดอนพอจะทราบรายละเอียดไหม
อันนี้เป็น turn ยี่ห้อ Kronos นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่า เนี่ย งานออกแบบงานวิศวกรรมเขาผมว่ามันก็ที่สุดของ Turntable แล้วแหละนะ ดูเอาละกันว่ามัน
อย่า อย่างชุด Power Amp ก็เป็นของ
ขนาด ไหน
Goldmund ของสวิตเซอร์แลนด์ Free Power แล้วก็น่าจะเป็น
อ่า ครับ
ซี ดี ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีสองระบบจะเป็นระบบหลอดของ AirTight
อ่า Airtight นะครับ
อืมแล้วไอ้ข้างๆเนี่ยแหละครับที่ดำๆๆนี่
อ่า อ่า อันเนี้ยยี่ห้อ อ่า Wadax อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นสตรีมเมอร์ แล้วก็เป็น DAC ที่สุดๆตัวหนึ่งของวงการเหมือนกัน
ครับ
นะครับ คือเขาบอกเลยว่าเสียงของเขาเนี่ยมันมีความเป็นอนาล็อกเลยแหละ มันไม่มีความเป็นดิจิตอลเหมือนที่เราคุ้นเคยเลย
อืม
คือเรียกว่าฟังสตรีมมิ่งเนี่ย เหมือนฟังแผ่นเสียงละกัน
โอ้ถ้าใครอยากฟัง
อ่า อะไรอย่างนี้
แดกที่
นะ
<laughs> เสียงเหมือนอันเราจริงๆอ่ะเชิญห้องนี้เลยครับ
ใช่ ครับผม
ยี่ห้อ Wadax ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ลำโพงก็ Kharma ใช่ไหมครับ
อ่า มี อันนี้เป็น Kharma ได้ข่าวว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็
อ๋อตัวดำนี้ก็คือ Kharma เหมือนกัน
อ่า ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น Goebel นะครับ
โอเค
Goebel ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง ก็ แล้วตรงนี้
แล้วเหลี่ยมๆนี่แหละครับ
อาเหลี่ยมๆเนี่ย น่าจะเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลย ก็คือ Goldmund เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ที่เห็นนี่เป็นลำโพง wireless นะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ ก็ทุกคนอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ wireless
ก็คือข้างหลังข้างหลังก็จะไม่ไม่เห็นสายเลยก็คือ
อ่า คือมันเป็นลำโพง
เป็น active หรือเปล่าครับ
wireless เป็น active ด้วย คือเล่น wireless ก็ได้ หรือต่อสายก็ได้นะครับ
นั่นแสดงว่าถ้าเรามีสตรีมเมอร์แล้วคือ
ซึ่ง
match กับ
ใช่
pair กับชุดนี้ก็คือฟังเพลงได้เลย
ใช่ครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็น wireless หรือเป็นลำโพง Active Wireless ที่
แพงมาก
สุดๆ อีกตัวหนึ่งนะฮะ
โอเคครับ
นี่ก็เป็นอีก system หนึ่งที่ต้องบอกว่า ว้าวมากๆเลย กับแบรนด์ เอ่อ Analog Domain จากเยอรมันใช่ไหมครับ
ครับ เยอรมันใช่ครับ
ว่าได้ยินมาว่าวิศวกรทีมวิศวกรที่เขาออกแบบเนี่ย ก็สุดๆเหมือนกัน เป็นแบบไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมพี่
เอาผมพูดในในสายนักออกแบบแล้วก็นักสร้างแบบผมเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ผมพิถีพิถันในการคัดเกรดอะไรทุกอย่าง
ฮะ
เขาทำมาก่อนผมแบบม
อ๋อ
มหาศาลแล้วผมเพิ่งมารู้อีกทีว่าสิ่งที่เขาทำมันไปอีกเลเวลหนึ่งของผม
อ๋อ
สมมติผมรู้สึกว่า ผมขับรถไฟฟ้าวันเนี้ย
ฮะ
เขาทำยานอวกาศอยู่
โอ้โห
มันความภูมิใจของเรากับเมื่อเทียบกับเขานี่มันห่างกันเลย
โอ้ คือ
ในระบบตัวถังภายในนี้สุญญากาศนะ
ละฮะ
นั้นอิเล็กตรอนไหลไหลดีที่สุดในสุญญากาศ
ฮะ
มัน
มีระบบ
คิดไปถึง
มีระบบสุญญากาศ
ซีลใช่ซีล
ซีลสุญญากาศอยู่ใน power amp
ใช่ นั่นเขาคิดได้ตรงนั้นนะมันมัน
โอ้ เออต้องบอกว่า อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็น power amp ที่มีวัตต์
สูงมาก
สูงขนาดนี้ อ่า แปดพัน วัตต์
ใช่ครับ
ที่ สี่ โอห์ม ถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
แล้วเล่นกับลำโพงที่เป็นลำโพงความไวสูงด้วย
เก้าสิบสอง ดี บี
เออ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่า
ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้
ใช่
เวลาพูดเราพูดถึงลำโพงเก้าสิบสอง ดี บีอุ้ยแอมป์สิบห้าวัตต์
ครับ อ่าใช่ไหม
พอแล้ว
อย่างที่รักเล่นเราคุ้นเคยกัน ใช่ไหมครับ
อ่าบอกมากกว่านี้เสียงมันจะเบลอมันจะฟุ้งมันจะ
อ่า
มันจะทำให้ลำโพง แอมป์เนี่ยมันมี damping factor มากเกินไป
ครับ
ใช้กับลำโพงไม่ได้
ครับ
ไม่จริง
เออ มันเหมือน
อันนั้นมาเป็นเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง
อ๋อ ผมต้องบอกเลยว่า คือมันนอกกรอบเหมือนกันนะ มันเป็นแนวความคิดที่แบบ
จริงๆแล้วเนี่ย
แตกต่างไหมผมว่า
มันไม่ใช่นอกกรอบ มันก็ยังอยู่ในกรอบ แต่
อ๋อ
ความรู้ความสามารถของคนออกแบบมันมันเกินกว่าเราจะ
มันเกินไปจากที่เรา
ใช่
รู้จักใช่ไหมฮะอ๋อ
เราเรียนมาแค่ไหนเราศึกษามาแค่ไหนเราก็อยู่แค่นั้นอ่ะแต่เขาคือผู้สร้างอ่ะเขาเขารู้
โอ้โห ครับ แล้วอีกอย่างคือเรื่องราคาเราคงไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วรุ่นระดับ system ระดับนี้
ใช่เราเราจะไม่บอกเลยว่าคู่นี้สิบสี่ล้าน
นะ อ่า ใช่ไหมเราไม่รู้เลย
ครับไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่รู้เลยจริงๆ ก็ต้องมาฟัง มาทายราคาเอาแล้วกัน
ครับ ถ้าใครใครถูกว่าคู่นี้ราคาสิบสี่ล้านเราจะให้ยกกลับบ้านเลย
ครับ อ่า
ดี ทู เอ ที่ใช้อยู่ก็เป็นของ Analog Domain เหมือนกัน
อ๋อ system นี้ Analog Domain
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นเป็น ดี ทู เอ บวก pre ในตัว
ครับ
แล้วก็เอา output ของ ดี ทู เอ ตัวเนี้ยที่มีฟากฟังก์ชันใน Preamp Control Digital เนี่ยมาเข้า pre ตัวเล็กๆ
อืม
เป็นเป็น
อ๋อ
headphone amp แล้วก็เป็น preamp ในตัวด้วย
โอ้โหต้องบอ
ของ Analog Domain อันนี้คือทำขึ้นมาเฉพาะและมีชิ้นเดียวด้วย
กว่า อืมสำหรับ system นี้เลย
สำหรับ system นี้ เพราะว่าเรา request เข้าไปว่าขอ preamp ได้ไหม
อ๋อ
บอก ห้องคุณแค่นี้เหลือเฟือแล้ว เอาไปเลยแค่นี้พอ
อ๋อ
แล้วเชื่อว่ามันดี
โอ้โห
ผมก็มาลอง
ต้อง
เออ โอเค
เออมัน
นอกกรอบ อันนี้นอกกรอบจริง
ใช่ผมว่าห้องนี้นี่ต้องไม่พลาดเลยนะถ้าอยากดูว่าเอ้ยเครื่องเสียงเดี๋ยวนี้มันมันมีอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะ
ถ้าจะคุยเรื่องเทคโนโลยีเครื่องเสียงก็มาคุยกันได้ผมพอ
อ่า
รับทราบเรื่องพวกนี้มาบ้าง
คุณ บอยวัชระนะครับ
ครับ
ก็ยินดีให้ คำปรึกษาได้นะใครที่สงสัย
ครับ
นะครับ
ใครที่อยากซื้อก็ติดต่อได้
อ่า ครับ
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 ความจริงแล้วงานที่เราโชว์ในวันนี้ มันมีมากกว่านี้เรานำเสนอแค่บางส่วน
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใช่
เรามาบางครั้งแบบเขากลับไปแล้วบ้าง เพราะเราแบบวันนี้เป็นงานเป็นวันเป็นวัน
อ่า
set up
ใช่ครับ
ก็เลยได้แค่บางส่วน
ก็เรียกว่าเท่าที่จะเอื้อมทำได้ละกันเป็น
ทำได้ ใช่ถ้าอยากดูเต็มๆก็มาวันงานนะครับ
ใช่ ใช่คือใช่ครับมามาเรียกว่ามาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วกัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ดีกว่า
นะฮะ
จะได้รู้ว่าของจริงมันอลังขนาดไหน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะตอนนี้เราก็ขอตัว
อ่าต้องขอตัวแล้วนะครับ
ปิด ปิดคลิปนะแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ